ครับ ก็สวัสดีนะครับ ช่องหนุ่มภูไทนะครับ นี่มาแนะนำครับ แนะนำ การผสมน้ำกรดหยอดน้ำกรดนะครับ ว่า กรดที่เพื่อนๆใช้ จะเหมือนกันกับของหนุ่มภูไทไหมครับ ส่วนตัวผมใช้ กรดฟอร์มิกนี่ครับ กระติกห้าลิตรนี่ครับ มานานแล้วครับ หลายปีแล้ว ม้าแดงครับ ออนิก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชนิดเข้มข้น นี่ครับ ผมในความรู้สึกนะครับ คือมันก็ไม่ค่อยเหม็นนะครับ มันแข็งแข็งด้วยยางแข็ง หน้าแข็งมันใส่ คือใช้แต่อันนี้นะครับ ไม่ได้ค่อยใช้ยี่ห้ออื่น อัตราการผสมครับ แต่ผม วิธีผสมผมก็คือ กะเอาเลยครับ เพราะว่าปริมาณน้ำยางแต่ละสวนก็ แล้วแต่นะครับ ออกมากออกน้อยบางต้นก็ ที่ใช้เป็นประจำก็คือ จะมี นี่นะครับ เป็นขวดโค้กนะครับ ตัด เอาไว้ตวงนะครับ เดี๋ยวผมใช้ นี่ครับน้ำ ระวังนะครับ มันแรง ควันขึ้นนะครับ ถ้า นี่ครับ วิธีการผสมนะครับ ในรูปแบบของผมนะครับ นี่ที่ใส่น้ำกรดที่หยอดนะครับ ของผมจะใช้เป็น กระติกใส่ใส่นมนะครับ ที่ซื้อมา เป็นกระติกสองลิตรนะครับ ปริมาณน้ำกรดก็เท่านี้ครับเนี่ย แต่ก็แบ่งครึ่งครับใส่ มันจะประมาณข้อนิ้วหนึ่ง ใส่อย่างละสองลิตรครับครึ่งหนึ่ง แล้วแต่ยางเราออกมากออกน้อยนะครับ ใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยใส่น้ำนะครับ นี่ครับ ถ้าสองลิตรก็ประมาณนี้ครับ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นิดนึง ก็ประหยัดดีนะครับ ผมว่านะ ห้าลิตรผมอยู่ได้ โอ้ หลาย เกือบสองเดือนนะครับ กระติกหนึ่งก็ไม่แพงครับ ติกนี้ประมาณสองร้อย สองร้อยยี่สิบนะครับเนี่ย กระติกนี้ห้าลิตร อยู่ได้นานเหมือนกันครับ นี่เป็นกระติกใส่น้ำมาจากบ้านครับ ก็ใส่น้ำลงไปเลยครับ เอาน้ำกรดลงก่อนแล้วก็น้ำลงทีหลังครับ มันจะได้ผสมกันเลย เราไม่ต้องอันนี้ ใช้คนให้มันเข้า น้ำไปเลยครับสองลิตร ส่วนผมนี่จะใช้ประมาณสี่ลิตรนะครับ น้ำกรดต่อวันนะครับ ถ้ายางออกมากก็น่าจะเป็นห้าลิตร ดูจากปริมาณน้ำกรดครับ ถ้ายางออกมากออกน้อย เราจะรู้เลย ถ้าเราหยอดทุกวันเรารู้มือเรานะครับ ฟอร์มิกครับ เนี่ย ม้าแดง จะมีคล้ายๆกันครับ อุลตร้าแมน แล้วก็ตาเสือตาอะไร แต่ที่ผมใช้คือม้าแดงนะครับ แต่กระติกมันคล้ายกัน ไปครับ ไปดูวิธีการหยอดนะครับ ครับ หลังจากที่ผสมน้ำกรดเสร็จนะครับ ที่ตาม การตวงที่ผมผสมเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาหยอดกันเลยว่า หยอดดูกันนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเราลองคนให้ดูก่อนว่า ตอนที่ยังไม่ถูกน้ำกรดนะครับ ใส่น้ำกรดเลยครับ มันจะเป็นครีมรัดเข้าไปเลยนะครับ คือข้อดีมันคือมันมันจะแน่นนะครับ ยางมันจะเนื้อแน่นติดเป็นมันแล้วก็ไม่ค่อยเหม็นนะครับ รู้สึกว่ามีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยติดไม้นะครับ ยางนี้เป็นยางมีดแรกนะครับ ยางผมเนี่ย ยางมีดแรกคือ เดี๋ยวอีกประมาณไม่ถึงนาทีเดี๋ยวผมจะ กลับมาดูนะครับ กลับมาดูต้นนี้นะครับ ว่า พอมันแข็งเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ครับ หลังจากที่เราหยอดเสร็จนะครับ ประมาณ ห้าหกนาทีนะครับ คือผมไปหยอดแถวอื่นก่อนนะครับ กลับมาดูครับเนี่ย แข็งครับเนี่ย แต่มีน้ำยางมันมันไหลลงมาใหม่นะครับ แข็งเป๊กครับ ดูนะครับ ยางจะเป็นมันนะครับ มันจะบีบ บีบเอาน้ำออกนะครับ อาจจะเป็นน้ำเลี้ยงหรือน้ำกรดที่เราผสมน้ำน้ำเปล่านะครับ บีบออก มันจะรัดรัดออกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดู ดูครับ นี่ครับ มันจะเนียนเลยนะครับ เนื้อยางแน่นครับเนี่ย ครับ มันจะมันแบบนี้ครับ ยางรู้ผมรู้สึกว่ามันจะมีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักแล้วก็ไม่ไม่เหม็นนะครับ ไม่ค่อยเหม็น โอเคครับ ก็ปริมาณการใช้ต่อต้นก็ แล้วแต่นะครับต้นออกมากออกน้อยมันก็มีกันหมดนะครับ เราก็ใช้ปรับใช้ไปครับ ใครที่สนใจก็ไปหาเลือกซื้อมาใช้ได้นะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับประสบการณ์กัน การทำสวนนะครับชาวสวนยาง นี่ครับ โอ้ต้นนี้ อันนี้ไม่ขอนี่ครับมันจะบีบบีบรัดน้ำออกครับนิดเดียว ไม่ค่อยอันนี้ครับ มีแต่เนื้อยางล้วนๆ ครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ ติดตามกดแชร์ให้หนุ่มภูไทด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับ มันจะรัด ยางไม่ฝ่อนะครับ มันแน่นนะครับ ไม่บวมนะครับ ไม่เหม็นด้วย น้ำกรดนี้นะครับ กระติกหนึ่ง สองร้อย สองร้อยยี่สิบ บางครั้งก็สองร้อยหกสิบนะครับ แล้วแต่ราคามันขึ้นลง มันก็จะได้ประมาณโอ้สองสามเดือนครับ เพราะว่ากระติกหนึ่งมันห้าลิตรนะครับเพื่อนๆห้าลิตร เราใช้แค่ ข้อนิ้วหนึ่ง นะครับ หรือสองข้อนิ้วเนี่ย ถ้าเราวัดเอาปริมาณต่อน้ำสองลิตรนะครับ ก็คุ้มนะครับ ของผมนี่ยางก็ถือว่าออกอยู่นะครับ คือต้นออกต้นไม่ออก ต้นน้อยต้นมากมีปะปนกันไปนะครับ ก็ได้ประมาณ สองสาม เดือนครับ ได้อยู่กระติกหนึ่ง สองร้อยกว่าบาท โอเคครับ ฝากติดตามช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ